สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้วันนี้ครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยก็จะได้นำเอาเมนูครับผมหลังจากที่พ่อใหญ่ตุ่ยเมนูเอ่อคลิปที่ผ่านมาครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยได้เฮ็ดหน่อไม้ดองครับผมหน่อไม้คั้นส้มสูตรโบราณบัดที่นี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็สิได้เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับผมเมนูบ้านๆบ้านๆง่ายๆสไตล์ว่า อร่อยอร่อยครับผม มาเบิ่งขั้นตอนครับผมขั้นตอนการเฮ็ดครับผมพ่อใหญ่ตุ่ย สิเฮ็ดแบบใดมีขั้นตอนแบบใดเนี่ยมาพี่น้องครับผมตามพ่อใหญ่ตุ่ยมาเลยครับผม ครับพี่น้องครับผม มาเฮามาชม ว่ามีอีหยังเนี่ยครับแนะนำเครื่องเนาะพี่น้องครับผมขั้นตอน แนะนำเครื่องครับผมอ่าก็มี หน่อไม้ดองครับผมหน่อไม้ดอง แล้วก็มี นี่ครับผมไก่ครับผมไก่พ่อใหญ่ตุ่ยได้ทำการหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมเป็นไก่ ไก่เหนียวครับผมไก่เหนียวบ่ว่ามันสิเสียบคล้ายๆกับไก่บ้านเฮาครับผม แล้วก็มี มีผงปรุงรสครับผมหรือว่ารสดีครับแล้วก็น้ำปลาร้าพี่น้องครับผมบางบางพื้นที่บางหม่องเขาเจ้าก็บ่ใส่เด้อน้ำปลาร้าเพราะว่าแกงหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องครับผมแต่ว่าทางทางบ้านพ่อใหญ่ตุ่ยนี่ ก็เขตร้อยเอ็ดนี่เขาเจ้าสิใส่พี่น้องครับผม แล้วก็มีพริกแกงครับผมพริกแกงพ่อใหญ่ตุ่ยได้ซื้อมาเด้อพริกแกงเผ็ดพี่น้องพ่อใหญ่ตุ่ยซื้อมาแล้วก็พ่อใหญ่ตุ่ยก็ย่านบ่เผ็ดก็เลยได้ตำพริกแห้งใส่น้ำครับผม แล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็ชูรสครับผมชูรสนี่พี่น้องผู้ท่านใดก็บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผมแล้วก็มีผักอีตูหรือว่าแมงลักแล้วก็มีต้นหอมครับผมต้นหอมก็สิประมาณนี้พี่น้องครับผมมีแค่นี้แหละเครื่องปรุงบ่มากมายบ่หลายหยังครับผมมาพี่น้องครับผมมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผมขั้นตอนต่อไปคือเฮาสิเอาพริกแกงนี่ลงไปคั่ว เรียบร้อยเลยครับผมครับพี่น้องครับหลังจากเขาเอาหม้อหยังขึ้นตั้งเตาเรียบร้อยน้ำก็ใส่น้อยนึงกะว่าเขาเดือดประมาณนี้พี่น้องครับผมเราก็จะได้เอาพริกแกงลงไปครับผม พริกแกงลงไป พร้อมกันกับไก่เลยพี่น้อง ไม่ยากบ่ซ่า เฮาสิได้เอามาคั่วพร้อมกันกับไก่เลยครับผมพริกแกงแล้วก็ไก่ครับผมไก่พ่อใหญ่ตุ่ยหั่นเรียบร้อยฝักเรียบร้อยครับผมสะอาด ครับผมเฮาก็คั่วกะว่าเฮาคั่วใส่กับพริกแกงนี่กะว่าให้ไก่เขาสุกก่อนเด้อพี่น้องครับผมเฮาก็จะจังสิได้เอาอย่างอื่นใส่อีก ต่อไป เด้อพี่น้องครับผมบรรยากาศนี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับครับครับผมครึมๆเนี่ยจักหน้อยคือจังฝนสิตกให้พี่น้องครับผม นี่ตุยก็เฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผมกินน้ำขายน้ำครับผมเหลือ กินน้ำเราก็เอาไปขายน้ำเด้อพี่น้องครับผม มาเสียบๆน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังจาก เขากำลังขัวไก่อยู่นี่ครับผมว่าสุกสุกแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องครับผมเขาก็อย่าเป่าให้เขาสุกเหี้ยงเพราะว่าเวลานั้นเขาสิเอาแกงอีกอยู่พี่น้องครับผมเขาก็ได้นำเอา เครื่องปรุงลงลงเลยครับผมลงพร้อมกันเลยครับผมเขาอยู่ขัวกะว่าเครื่องปรุงเขาสิได้ไปซึมซึมเข้าในเนื้อ เนื้อไก่เนื้อหยังเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผม อ่า รสดี รสดีผ่านไปแล้วก็ ผงปรุงรสครับผมหรือว่าแป้งนัวเฮาครับผมชูรสครับ ประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาก็กะเอาซื่อๆพ่อใหญ่ตุ้ยกะเอาซื่อๆเวลาเฮาแกงเฮาหยังแล้วเฮาจึงจังสิได้มาทำการชิมอีกเทื่อนึงครับผม สำนี้ก่อน อันนี้น้ำปลาครับผม น้ำปลา ผ่านไปแล้วก็ น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าก็ประมาณหน่อยหนึ่งครับผมประมาณนี้แหละครับเพราะว่าสิได้ซิมอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องครับผม ทีนี้เขาก็คั่วๆไปอีกจักหน่อยหนึ่งกะว่าให้เครื่องให้หยังเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่เนื้อหยังเรียบร้อยแล้วเขาก็จังสิได้มาเอาหน่อไม้ส้มลงครับ ครับพี่น้องครับผมหลังจากที่คั่วไปหน่อยหนึ่งกะว่าเครื่องเขาซึมซาบเข้าไปในในเนื้อไก่แล้วเขาก็นำเอาหน่อไม้ส้มลงเลยครับผมเอาลงใส่กะว่าประมาณครับผม ถ้าหากพี่น้อง ถ้าหากพี่น้องไปซื้อหน่อไม้ส้มที่เขาเจ้าเฮ็ดแม่ค้าเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเอ่อพ่อใหญ่ตุ้ยแนะนำว่า ให้ พี่น้องเอามาล้างน้ำก่อนเด้อล้างน้ำออกสะอาดสะอาดก่อนเด้อครับผมเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองครับผม อันนี้พ่อใหญ่ตุ้ยเฮ็ดเองครับผมหน่อไม้ส้ม เฮ็ดเองครับผมรับรอง สะอาดครับผมพ่อใหญ่ตุ้ยบ่ต้องไปล้างออก คันบ่คือ นี่เด้อพี่น้องทีนี้เขาใส่หน่อไม้ส้มเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้เติมน้ำเลยครับผม โอเคพี่น้อง ประมาณนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับผมบัดที่นี้เขาสิได้เกียงต้มครับว่าให้น้ำเขาเดือดเขาเขายังเรียบร้อยแล้วเขาก็จึงสิได้ เฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องครับผมรอให้น้ำเขาเดือดก่อน โอเคครับผมพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ้ยได้ต้มมาสักพักหนึ่งก็ถือว่า สุกแล้วเด้พี่น้องครับผมขั้นตอนสุดท้ายเขาก็สิได้เอาพวก ผักอีตูหอมลงเลยครับผม โอเคแค่นี้ก็อร่อยได้ครับผม แมงลักแล้วก็หอมครับผมขั้นตอนสุดท้าย โอ้หอมห่วยๆเลยพี่น้องครับผมคือฮอดบรรยากาศสมัยเก่าครับผมแต่พ่อแต่แม่เพิ่นยังอยู่เฮ็ดสู่กินครับผมก็แซ่บแซ่บหอมกลุ่มๆเลย พี่น้องครับผมเรียบร้อยบัดนี้นี่พ่อใหญ่ตุ่ยสิได้ทำการซิมก่อนเด้อพี่น้องครับ อื้อหือ แซ่บพี่น้องแซ่บบ่ต้องเอาอีหยังใส่อีกพอดีลงโตเป๊ะครับผมกินหน่อไม้ส้มออกเปรี้ยวน้อยๆแล้วก็มีความนัวครับผม ครับผมสำหรับ อ่าเมนูนี่ก็คือแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับผมสูตรโบราณโบราณดั้งเดิมอาหารอีสานครับผมก็ มีแค่นี้แหละครับผมก็ก็ บ่มีอีหยังอีกครับผมจากนี้ไปกับพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ตุ่ยแหน่เด้อพี่น้องครับผมเอาไว้คลิปหน้าเฮาจังค่อยมาพ้อกันใหม่ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ